สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจ จำกัด มหาชน
มาดูในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะที่เป็นสถานที่จุดเกิดเหตุเลย ล่าสุดค่ะในส่วนของผู้ว่ากทมคุณชัชชาตินะคะ เตรียมที่จะมีการหารือกับรัฐบาลค่ะในการปรับระบบแจ้งเตือนฉุกเฉินเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นในระยะยาวด้วยค่ะ
ครับนายชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับมีการกล่าวผ่านการถ่ายทอดสดผ่าน Facebook Live นะครับกรณีเหตุยิงที่ห้างสยามพารากอนเขตปทุมวันกรุงเทพครับส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บตามที่ปรากฏเป็นข่าวนะครับว่าตนเนี่ยขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่พารากอนเมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเรื่องสะเทือนใจครับไม่มีใครอยากให้เกิดและก็คงต้องเร่งแก้และพิจารณาว่ากทมจะทำอะไรได้บ้างนะครับโดยท่านผู้ว่ามองนะครับว่าอาจจะสามารถเพิ่มฟีเจอร์เรื่องของ Emergency เข้าไปในระบบแจ้งเตือนภัยทาง Line ซึ่งมีอยู่แล้วครับเรียกว่า Line Earth นะฮะถือเป็นการต่อยอดจากสิ่งที่มีอยู่และทำให้การขับเคลื่อนเนี่ยทำงานได้เร็วขึ้นครับอย่างที่สองก็คือตัวโปรแกรมของแอปเขาเรียกว่า Traffy Fondue นะฮะก็ตอนนี้ก็คือเป็นโปรแกรมที่ทางกรุงเทพพัฒนาขึ้นมาก็อาจจะมีการเรียกว่าพุชข้อความไปที่ Traffy Fondue ครับเปิดแจ้งเตือนให้สามารถส่งข้อความกันได้ซึ่งตอนนี้ก็ต้องคุยกับทางกสทช.เกี่ยวกับเรื่องของการพุชข้อความอาจจะเป็นเรื่องของ location base ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสร้างความร่วมมือในมิติต่างๆให้มากขึ้นนะครับก็ถือว่านี่เป็นสิ่งที่ต้องดำเนินการครับเดี๋ยวฟังเสียงท่านชัชชาติกันครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพวกเรา ก่อนอื่นก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่พารากอนเมื่อวานนะก็กับผู้ที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องเลยนะแล้วก็ไม่เกี่ยวข้องผมก็จะเป็นเรื่องที่แบบกระเทือนจิตใจมากเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดนะเดี๋ยวคงต้องมาเร่งแก้แล้วก็ดูว่ากทมจะทำอะไรได้มาส่วนหนึ่งที่กทมต้องทำจริงแล้วเราต้องต้องทำระบบแจ้งเตือนภัยนี่เรามีแล้วระบบ Line Alert แต่ว่าเราทำเฉพาะเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นหลักตอนนี้คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องฝุ่นเรื่องอะไรเงี้ย ก็อันรูปแบบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้ระบบ Line Alert เดี๋ยวนี้จะคุยกับทาง Line ว่าเราจะเพิ่มฟีเจอร์ที่เป็น Emergency ได้ไหม ก็เป็นระบบ Push ปัจจุบันเราเป็นระบบ Line Alert คือคนสมัครปุ๊บก็จะส่งข้อความเตือนเรื่องฝุ่นเรื่องสิ่งแวดล้อมให้ วันนี้ก็วันนี้แรกก็จะคุยกับเรื่อง Line Alert ไอ้สองก็คุยกับเรื่อง Traffy Fondue คือหลายคนมี Traffy Fondue แล้ว ใช่ไหมก็คือตัวที่แจ้งเหตุก็เราอาจจะ push ข้อความไปที่ แอป Traffy Fondue ถ้าเกิดเราสมัคร ยอมสมัครให้เหมือนก็ยอมเปิดให้เราแจ้งเตือนได้เราก็สามารถส่งข้อความผ่าน Traffy Fondue ได้ อันที่สามคุณต้องคุยกับกสทช.
เกี่ยวกับเรื่องการ push ไอ้ข้อความอาจจะเป็น location based ตรงนี้แต่อันเนี้ยเป็นเรื่องที่เราต้องหาความร่วมมือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะว่าเคยคุยกับกสทชกับผู้ประกอบการมารอบนะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับหลายปาร์ตี้นะอันนี้อาจจะต้องคุยกับภาพใหญ่ของ รัฐบาลด้วยว่าเออจะมีข้อความเพราะมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเราฝ่ายเดียวแต่อาจจะเกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่นเช่นปภหรือมิติอื่นแล้วก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากโอเปอเรเตอร์ต่างๆนะแต่ก็เป็นสิ่งที่ต้องเป็นบทเรียนที่ต้องอาจจะต้อง พัฒนาให้ดีขึ้น
ก็ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าของ Line นะคุณอาจ
อืม
มันมีเขาเรียกว่า Line Alert อยู่นะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นบัญชีทางการที่ทำการหน้าที่ในการแจ้งเตือนภัยพิบัติร้ายแรงนะครับก็
อืม ค่ะ อืม
ทั้งพวกเกี่ยวกับเขาเรียกว่าเกี่ยวกับภัยพิบัติเฝ้าระวังมีความเสี่ยงอันตรายอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งทางกทมอาจจะใช้ฟีเจอร์นี้
มาช่วยอื
ของไปต่อยอดในการต่อเพราะว่าคนไทยทุกคนใช้
ม
Line
ค่ะ
ก็ต้องรอดูว่าทางเอกชนจะให้ความร่วมมืออย่างไรบ้าง
ตรงตัวเลยว่า Line Alert ก็คือการเตือนนั่นแหละว่า
Alert ครับ
เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรยังไง
ใช่ครับ
อ่ะ ลองดูค่ะ เพราะว่ามันก็จะเด้ง ดึงดึงดึงขึ้นมานะแล้วก็จะมาดูว่า
อ่าเข้ามาครับ
อ๋อ มันอยู่ตรงนี้เหตุเกิดตรงนั้นอะไรก็ว่ากันไปค่ะ
ครับ
ล่าสุดนะคะ เรื่องของคดีค่ะ ทางศาลเยาวชนได้มีการนำตัวนะคะ ผู้ก่อเหตุนะคะ เด็กชายอายุ สิบสี่ ปีนะคะ ไปคุมตัวยังสถานพินิจ แต่ก็ยังไม่ได้ข้อยุตินะคะ ว่ามีอาการป่วยทางจิตหรือไม่นะคะ เนื่องจากการกระทำของผู้ต้องหาอาจเป็นภัยร้ายแรงต่อผู้อื่น จึงเห็นควรให้ส่งตัวไปควบคุมไว้ที่สถานพินิจคุ้มครองเด็กและเยาวชนค่ะ แล้วก็ให้ทางสถานพินิจเองนะคะ เป็นผู้ดำเนินการตรวจสอบสภาพจิตใจของผู้ต้องหาให้ดำเนินการควบคุมค่ะ เว้นแต่ที่จะมีการประกัน เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อไปนะคะว่า
ครับผม
จะมีอะไรยังไงเพิ่มสำหรับในเรื่องของคดีนี้ค่ะ